บทความเรื่องทำไมยิ่งขอบคุณยิ่งได้รับ บทความโดยแอดมินปองเปรมา จากกลุ่มผู้อ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า การขอบคุณคือลักษณ์หนึ่งของความรัก พระเจ้าคือตัวตนที่แท้จริงของเรา การขอบคุณพระองค์จึงเป็นการแสดงถึงความรักต่อตัวของเราเอง เป็นการเริ่มต้นกลับมารักตนเอง รักย่อมตอบแทนด้วยรัก เมื่อขอบคุณ ตัวตนภายในของเราจะรู้สึกดี ภาษาของเราคือถ้อยคำ ส่วนภาษาของวิญญาณคือความรู้สึก และความรู้สึกที่ละเอียดนั้นเองที่ถูกส่งออกไป แล้ววนกลับสู่พระองค์ภายในเราอีกครั้ง มันเป็นพลังการสั่นสะเทือนจากอณูหนึ่งสู่ทุกอณูในเอกภาพของหนึ่งเดียวกัน มันเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดให้ทุกสิ่งที่ดำรงอยู่ในนั้นเคลื่อนที่เข้ามาหาตัวมันเอง นั่นเพราะเอกภพถูกสร้างด้วยพลังของความรัก และพระเจ้าสร้างเอกภพและชีวิตจากจินตภาพ เราก็ดำรงชีวิตด้วยวิธีเดียวกันนั้น เริ่มต้นที่ความคิด ในทุกๆส่วนที่เล็กลงไปเรื่อยๆ มีเนื้อแท้เป็นพลังงานเดียวกันอยู่ไม่เคยเปลี่ยนไป พระเจ้าภายในเราเป็นเช่นเดียวกับแม่เหล็ก เคลื่อนที่ไปทิศทางไหน สิ่งที่เหมือนกันก็จะไปทางนั้น และเพราะไม่มีสิ่งใดที่ไม่ใช่พระเจ้า เราคิดอย่างไรข้างใน ข้างนอกก็จะเป็นตามนั้น จักรวาลจะเคลื่อนตามความคิดเรา ที่ยิ่งขอบคุณยิ่งได้รับ เพราะเรากำลังเติมพลังแห่งการสร้างเข้าไปในตนเอง พลังมากก็ดึงดูดมาก ทั้งหมดคือเรา ชีวิตคือการเล่นเกมกับตัวเราเองนั่นแหละ การงาน ความรัก ครอบครัว ฐานะ สุขภาพ การรู้แจ้ง ทั้งหมดเป็นเรื่องของเรา การเคลื่อนไปของชีวิตเป็นสิ่งที่แต่ละคนเลือก และกำหนดเองจากข้างใน แต่ว่าผู้คนให้ความสำคัญกับวาทกรรมมากกว่าการกระทำที่เงียบงัน ทั้งที่เป็นไปไม่ได้ที่ผู้รู้แจ้งจะประกาศว่าตนเป็น เพราะเขารู้ว่ามันไม่ใช่ความจริง ความจริงแห่งพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด สัจจะเป็นดังกลางวัน ผู้เข้าถึงมันเป็นดังกลางคืน ขอบคุณบทความจากแอดมินปองเปรมา แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้านะคะ สวัสดีค่ะ